สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับมาดูนะฮะเรื่องของแพ็กเกจนะครับลูกค้านะฮะ ดีแทค จ่ายน้อยกว่า ซึ่งตรงนี้เนี่ย ในเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่ารุ่นที่ทาง ดีแทค เนี่ยเขาโปรโมชั่นมาเนี่ยผมก็เลยสนใจนะฮะว่าราคาเนี่ยสัก หนึ่งพัน บาทเป็นยังไงครับ ก็มีรุ่นนะฮะที่น่าสนใจเนี่ยที่ของทาง ดีแทค มานำเสนอเราแล้วก็เรามาตัดสินใจนะฮะมีหลายรุ่นเลยนะฮะก็ผมดูนะครับรุ่นที่น่าสนใจตอนนี้ก็คือมี Realme นะฮะ ซี สิบเอ็ด นะครับ ก็คือตรงนี้ไม่ต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้าราคา หกร้อยเก้าสิบ แล้วก็ราคาเครื่อง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ก็แพ็กเกจเริ่มต้นนะครับ ห้าเก้าเก้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งตรงนี้ผมลืมบอกไปนิดนึงว่าส่วนมากแล้วนี่ครับว่าคือจะต้องเป็นลูกค้า ดีแทค เดิมนี่แหละ ต้องเป็นรายเดือน แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ย หก เดือน แล้วก็ทุกเครื่องเนี่ยจะต้องมีการ ใช้งานนะครับตามสัญญา สิบสอง เดือนนะครับอยู่แล้วนะครับ ก็คือหลังจากที่รับเครื่องนะฮะ แล้วก็อายุงานของอายุการใช้งานของเราเนี่ยแหละ ก็คือจะต้องใช้มาไม่น้อยกว่า หก เดือนอยู่แล้ว ครับ ต่อมานะครับก็หัวเว่ยนะฮะ วาย ห้า พี สำหรับใครที่ชอบหัวเว่ยอยู่แล้วนะครับ ก็เสียค่าเครื่อง แปดร้อย สี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็เช่นกันนะฮะ ไม่ต้องชำระค่าบริการล่วงหน้า แล้วก็แพ็กเกจก็ถูกนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะฮะ ถ้าเกิดว่าใคร ใช้แพ็กเกจราคานี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดแพ็กเกจเดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มี Realme นะครับ ซี สาม นะครับ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ ค่าเครื่องนะครับ ไม่ต้องชำระค่าบริการล่วงหน้าเช่นกัน ก็แพ็กเกจเริ่มต้น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ Infinix นะฮะ Hot เก้า Play นะฮะ ก็ราคาเครื่องจะสูงหน่อยฮะ เก้าร้อยเก้าสิบ แต่ว่าค่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ต่อมานะครับก็จะเป็น Samsung Galaxy เอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ตรงนี้ก็สำหรับใครที่ชอบแบรนด์ Samsung นะครับ ก็เสียค่าเครื่องนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ส่วนแพ็กเกจเริ่มต้นนะฮะ เริ่มสูงนะฮะ อันนี้ก็คือ หกเก้าเก้า นะครับ ตรงนี้นี่ก็คือต้องคนใช้จริงๆอยู่แล้วนะครับ ถึงคุ้มค่านะครับตรงนี้ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ก็คือ Oppo เอ หนึ่งสอง นะครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง แพ็กเกจเริ่มต้นอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ก็เริ่มสูงเช่นกันครับ ผมบอกเลยฮะนิดนึงครับว่า ต้องเป็นคนที่ใช้อยู่แล้วฮะ ถึงคุ้มค่านะครับ ตรงนี้เน้นเลยนะครับ เน้นเลยฮะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะ อย่างแพ็กเกจอื่นๆทั่วไป อ้อ อีกนิดนึงนะครับ ส่วนมากนะฮะ จะเป็นเครื่องที่รองรับนะฮะ เครือข่าย ดีแทค เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องไหนเนี่ย เอ่อ เราอยากจะรู้ในรายละเอียดว่าเครื่องนี้เนี่ย อาจจะต้องไปที่ dtac call center นะฮะ หรือว่า ดู dtac Hall dtac Shop นะฮะ สอบถามรายละเอียดว่ารุ่นนี้สีนี้นะฮะ แบบนี้เนี่ย ตามโปรโมชั่นนี้เนี่ย เราชอบรุ่นนี้สีนี้แบบนี้เนี่ย เขารองรับเฉพาะเครือข่าย ดีแทค อย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่าอ่าจะต้องมีเบอร์ ดีแทค ก่อนซิมใดซิมหนึ่งก็ได้ อาจจะเป็น True เบอร์หนึ่งก็ได้อย่างนี้ฮะ ก็ก็ได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะ เล่นๆนะฮะว่าถ้าเป็นอื่นๆเนี่ยราคาเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งตรงนี้ราคาค่าเครื่องจะสูงขึ้นมาหน่อยอีกแล้ว เอ สิบสอง นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็ค่าบริการล่วงหน้านะครับ ก็จะอยู่ที่ หกร้อย ขอโทษครับ เป็นค่าแพ็กเกจเริ่มต้นนะฮะ หกร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งก็ไม่ต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้าอยู่แล้ว นะครับ ตรงนี้ส่วนมาก ซึ่งถ้าเป็น เอ สามสิบเอ็ด ราคาเครื่องก็เริ่มสูงขึ้น โดยแพ็กเกจนั้นก็จะยิ่งแพงขึ้นแพงขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้ในเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ แล้วก็ใครอยากจะมีสมาร์ทโฟนนะเครื่องใหม่ เราก็คิดว่าจ่ายในราคาเบาๆนะครับ โดยใช้สิทธิ์ของ ดีแทค รายเดือนของท่านนี่แหละ ที่มีการใช้งานเนี่ยมาอย่างน้อย หก เดือนนะครับ ก็สามารถเลือกได้ในราคาไม่ถึง พัน บาทนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่ท่านจะไปโทรหา dtac call center หนึ่งหกเจ็ดแปด สอบถามเพื่อให้ให้เป็นการเสียเวลาว่าเครื่องท่านได้รับสิทธิ์นั้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ลองสอบถามรุ่นมือถือที่ท่านต้องการที่ท่านเลือกและชอบว่าที่ช็อปไหนมีนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ก็ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ทุกการรับชมเป็นกำลังใจให้เรามีความสุข ถ้าชอบช่องสไตล์สบาย กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ